สวัสดีค่ะวันนี้พบกับปล่อยท่า5นาทีวันนี้อยู่กับครูแควนะคะวันนี้เรามาสอนเพลง Pirate ของ e v e r g o โเนาะโอเคก่อนไปเต้นกันฝากด like, กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ครูในมังคีเท้านะไปกันเลยโอเคค่ะเริ่มกันที่ท่าแรกนะคะเอามือขึ้นมาที่หน้าอกสองข้างเลย1วาดที่2 3ามลายแอ4นะสี่เลิฟห้าหเอ็นเเอ็นแอีกทีนะคะ1วาด2 3งสามอนอสีหัวใจ5 6เอียง7เอียง8ต่อนะคะว่าเราที่1พร้อมย่ำ ไหลพร้อมเก้าสองสามแอ็นสี่ต่อนะห้าและหกและวาดเจ็ดและแปดอีกทีนะต่อจากสามแอ็นสี่ห้าหกเอ็นเจ็ดเอ็นแปดวาดหนึ่งไปสอง 3 n 4 5และ6และเร็วและ8โอเคตั้งแต่แรกอีกที5 6 7 8ไป1สลัด2 5 3และ4จิ้ม5 6เอียง7เอียง8ขึ้น1ไล่2ไลล3 n 4 5และ6และ7และ8ต่อน,นะคะแล้ว ปีที่1 2 3 4 5และ6ขา7 8อีกทีนะปี1 2 3 4เว็บ5 6โดด7 8ย่อขาพร้อมยกแขน1 2เดิน3 4โพส5โพสอะไรก็ได้นะครั้ง6ครั้ง7ครั้ง8 ข้าและลงหนึ่งสองสามสี่และห้าหกเจ็ดแปดอีกทีนะเข้าตอนโยกนะห้าหกเจ็ดแปดและหนึ่งสองสามสี่และห้าหกเจ็ดแปดโอเคนะไปห้าเลยนะและห้าและห้าหก เจ็ดแปดโอเคหนตั้งแต่แรกนะห้าหดมาหนึ่งเฮ้ยสอสแอสี่จิ้มห้าหกเดแป่หนึ่งไลสองแอสเร็วหและหกและเจ็ดและแปดหนึ่งฟีสองสาสีหกระโดดเจด แปดย่อหนึ่งสองเดินสาสี่โพสห้าหกเจ็ดเข้าและหนึ่งสองสาสี่และห้าหกเจ็ดแปดต่อนะอามือขึ้นมาป้องไว้สะโพกจะเป็นแอนหนึ่งสองสาสี่และเปลี่ยนขามา,าจิบ๊บห้าหกเจ็ดและแปดอีกทีนะ เป็น1 2 3 4ปัดลง6 7และ8ต่อนะะโดด1 2วน3จิ้ม4 5 6 7 8อีกทีนะ <c oughs> มาเป็น1 สองสามสี่หกห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองหมุนสามจิ้มสี่ยำห้าหกเจ็ดแปดอย่างนี้เดียวจบแล้วต่อที่หนึ่งสองสามสี่แขนห้าและหกเจ็ดแปดจบแล้วเอาใหม่นะอีกทีครึ่งหลังนะครึ่งหลัง และหนึ่งสองสาสและ5 6าหเจ็แอหนึ่งสองสและ8 1 2หนึ่งสอปดป้าย1ส่แและห Hey, ตั้งแต่แรกนะชา้าๆมาห้าหกเจ็ดกาหนสองสามแอสาหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามแอสและ6และ7และ8 1 2หนสสี่หัวป้ายห้ากกระโดดเจ แปดเอ็หนึ่งสองเดินสาสี่โพสห้าหกเจ็ดแปดแอนหนึ่งสองสาแอนห้าหกเดแปดสองสสตบห้าและแปดหนึ่งสองสาสห้าห หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคลองลงกับเพลงนะ I'm a pirate, yeah, yeah, a pirate, yeah, yeah, a pirate, yeah, yeah. Now let me introduce myself. I'm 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 there. There. Oh. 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 Yeah, let me introduce myself. and, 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 I'm a pirate, yeah, yeah, a pirate, yeah, yeah, a pirate, yeah, yeah. Now let me introduce myself. And I'm I hunter, hunter. She's a king, hunter. Oh, yeah, I'm getting hungry. Yeah, let me introduce myself. Oh, you know the bullet. It's a cataclysm. I'm to love จบไปแล้วนะคะกับเพลงไฮเลดของเอเวโกนะใครเต้นทันไม่ทันหรือยังไงลองดูได้นะมีทั้งแบบช้าแบบเร็วเลยส่วนใครอยากให้ทำปล่อยท่า5นาทีเพลงไหนนะคะคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะเดี๋ยวจะมีพี่ๆแอดมินไปอ่านแล้วก็มาบอกคุณครูนะคะจะได้มาปล่อยท่ากันเนาะเอาไว้เจอกันคราวหน้านะคะฝากกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดซับสไครต์ให้มังกี้ท้าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ